ชีวิตคู่อย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเข้ารูทีนขึ้นมาไม่กินข้าวด้วยชายต้องยอมรับแล้วว่าชายเป็นคนอ้วน
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
90 95 100กว่าจนไม่รู้ร้อยเท่าไหร่แล้วที่ไม่กล้ามองตาชั่งแล้วไม่อยากเห็นตัวเลขนั้นลุกไม่ไหวก็บอกให้ลูกไปเล่นเองเถอะนั่นคือแบบความรู้สึกที่แย่ที่สุดแล้วอ่ะมันเหมือนใจกำลังทรยศลูกด้วยอ่ะทำลายความทรงจำของลูกไอ้สิ่งที่เขาจะจำได้ไปจนตลอดชีวิตจนโตขึ้นมาก็คือจะเล่นกับพ่อแล้วพ่อบอกว่าไม่เล่นพ่อไม่ไหวพอได้เจอพี่เบสแล้วทำความเข้าใจกับอะไรใหม่ๆเอาตัวเองออกจากลูปได้มันก็จะไม่วนกลับไปที่เดิม
อ่าฮะ ความคิดคือมันมีผลกระทบต่อหุ่นเลยไงครับเออ
โดยตรงเหมือนแบบเวลาคนมาถามไงว่าแบบโอ้ยต้องเล่นท้องเยอะมากเลยใช่ไหมต้องเล่นแบบซิทอัพเยอะเลยกว่าจะเห็นใช่ก็ใช้คำพูดพี่เบสเลยว่า
ครับ
ทุกคนมีซิกแพคอยู่แล้วทุกคนมีกล้ามเนื้ออยู่แล้วเพียงแค่เอาสิ่งที่มันบังเอาออกไปมันก็เห็นแล้ว
รู้สึกว่าเรายังสวยได้อีกก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบ40กว่าที่แบบเป็นคุณแม่แล้วก็ต้องเป็นแม่แม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเป็นแม่ในเวอร์ชั่นที่ฮอตได้
โอเค พอพี่ชายเปลี่ยนมันก็จะกระทบคนรอบตัว
คนรอบข้าง
อาหารที่กินร่วมกันอ่ะ
ชีวิตคู่อย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเข้ารูทีนขึ้นมาไม่กินข้าวด้วยทานจำกัด
คนละเมนู
Date night กับเขาเริ่มถูกปฏิเสธว่าโอ๊ยไปไม่ได้จริงๆแล้วกี้เห็นหน้าเขาเลยว่าเขา
อ่าฮะ
feel bad มาก
เป็นอะไรที่ไทยแบบแอบหงุดหงิดมากอะ
นิดนึงนะชิมหน่อย
สัก ชิมหน่อยไหมอะนิดเดียวเท่านั้นนะมันสะกิดอะไรไทยที่ทำให้รู้สึกแบบทำไมอยู่ทำไมต้องถามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
คือแบบจะหงุดหงิดขึ้นมาทันทีไม่ได้พูด
คนหนึ่งชิลแต่คนหนึ่งตึง
ไทยกลัวอะไรรู้ป่ะวันที่ไทยเดินเข้าไปบ่นกับเขาอะไทยกลัวเขาจะบอกว่างั้นก็พอแล้วไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องทำแล้วหรืออะไรเงี้ย